รายการ สโมรูม วันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมนี้พบกับ
มันถึงใจมันต้องตู้ซ่าที่เธอต้อง
ตาแบบอะไรนะดีกว่า มองฟ้า
ครับครับครับ
ไม่มีแสงดาว
คนละเพลงครับคนละเพลง
แต่ของวันนี้
แต่ละคนเนี่ยโตมากับดนตรีแบบไหน
จักรวาล
แล้วไปฟังดนตรีสดช่วงสโมโชว์จาก
เพลงนี้อยู่ส่วนไหนของอัลบั้มก็ไม่รู้นะฮะลองไปหากันดูเองแล้วกันครับ
ปิดท้ายช่วงสโมสรในเรื่อง
เสียงแบบว่า
แกว่ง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 
อย่างนั้นใช่
เหมือนคนมีลูกคออ่ะ
ลองนึกเป็นเสียงกีตาร์อย่านึกเป็นเสียงรัก
บิทเทิลใช้
ไอที่สามสิบใช่ไหม
Radiohead ใช้
อืมถามพี่นิ้มว่าพี่นิ้มชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อันนี้ผมไม่รู้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
พบกับรายการ สโมรูม ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงทาง POP Channel
วันนี้คุณดูรายการสโมรูมพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องกับรายการสโมรูม